สวัสดีไทยฟุตบอลนิวครับ แข้งไทยเตรียมตัวเอลีกหวังเปิดโควต้าอาเซียนฤดูกาลใหม่ The Sydney Morning สื่อของออสเตรเลียออกมารายงานว่าฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของออสเตรเลียหรือเอลีกทำแผนโควต้าผู้เล่นต่างชาติใหม่อย่างจริงจัง โดยมีแผนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นฤดูกาลใหม่จะมีการเพิ่มโควต้าอาเซียน เอเชียใต้และตะวันออกกลางเข้ามาสู่ระบบการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพในฤดูกาลใหม่เพื่อสร้างมูลค่าของลีกให้สูงขึ้นนะครับ โดยสื่อดังกล่าวเปิดเผยว่าเดิมทีฟุตบอลลีกอาชีพของออสเตรเลียจะลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติ ห้า ราย จะเป็นผู้เล่นนานาชาติ สี่ ราย และโควต้าเอเชีย หนึ่ง ราย ซึ่งในฤดูกาลใหม่จะมีการเพิ่มในส่วนของโควต้าจาก สาม ภูมิภาคในทวีปเอเชีย ประกอบไปด้วยอาเซียน เอเชียใต้ และตะวันออกกลาง รวมไปถึงชาติพันธมิตรกับออสเตรเลีย ซึ่งจากการประชุมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะเร่งดำเนินการให้ทันต่อการเปิดลีกฤดูกาลใหม่ ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเรื่องของการแก้ไขระเบียบการแข่งขันนะครับ สำหรับก่อนหน้านี้เคยมีนักเตะไทยเคยเดินทางไปค้าแข้งมาแล้ว สอง ราย ประกอบไปด้วยสุรัตน์สุขะ ที่ย้ายจากชลบุรี เอฟ ซี ไปค้าแข้งให้กับเมลเบิร์นวิกตอรี่ในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด ส่วนอีกรายสุธีสุขสมกิจย้ายไปเล่นให้กับเมลเบิร์นวิกตอรี่ในปี สองพันเก้า ในฐานะนักเตะยืมตัวจากแทมปิเนสโลเวอร์จากศึกเอสลีกของสิงคโปร์นะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือใหม่ชลบุรี เอฟ ซี ยอมรับว่าเขาเองเข้าใจแฟนบอลฉลามชลที่ต้องการอยากเห็นฟาอิกเจฟฟี่โบเกียเจ้าชายบรูไนดีกรีแข้งทีมชาติทีมเศรษฐีน้ำมันอาเซียนได้ลงสนามแบบเต็มเกมลั่นรอให้ฟาอิกพร้อมเต็มที่ทั้งการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมความฟิตและการเรียนรู้ไทยลีกให้มากกว่านี้แฟนบอลจะได้เห็นออกสตาร์ทด้วยการเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนกลายเป็นนักเตะที่เป็นขวัญใจไม่เฉพาะแค่แฟนบอลชลบุรี เอฟ ซี เท่านั้นสำหรับเจ้าชายฟาอิกเจฟฟี่โบเกียแนวรุกชลบุรี เอฟ ซี ที่เคยผ่านการเล่นในอังกฤษรวมถึงมาริติโมในลีกโปรตุเกสมาแล้วนะครับโดยฟาอิกเจฟฟี่โบเกียวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับการเซ็นสัญญามาร่วมทัพกับฉลามชลเป็นเวลา สอง ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาก่อนจะได้รับโอกาสลงสนามในฐานะตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่พิสูจน์ให้เห็นว่าฝีเท้าไม่ธรรมดาเนื่องจากเคยผ่านการเล่นเยาวชนกับ เอ เอฟ ซี Newbury Southampton Chelsea และเลสเตอร์ซิตี้มาแล้วล่าสุดนั้นมีเสียงจากแฟนบอลนะครับของฉลามชลมาบอกว่าอยากจะเห็นฟาอิกเจฟฟี่โบเกียลงเล่นในฐานะตัวจริงแบบเต็มๆเกมเรื่องนี้โค้ชเตี้ยออกมากล่าวแล้วนะครับว่า ผมเข้าใจความรู้สึกของแฟนบอลชลบุรี เอฟ ซี ดี ฟาอิกเป็นคนน่ารัก วางตัวได้ยอดเยี่ยม ไม่ถือตัว ทำให้แฟนบอลชลบุรี เอฟ ซี รักเขา และอยากเห็นได้ลงเล่นมากกว่าการเป็นตัวสำรอง ผมอยากให้เวลาเขาได้ปรับตัวทั้งความสัมพันธ์ในการเล่นกับเพื่อนร่วมทีม ความฟิต รวมไปถึงการได้เรียนรู้เกมฟุตบอลไทยลีก ที่เขายังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ที่ผ่านมาฟาอิกได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเล่นได้สบายมาก อย่างที่คนได้เห็นไป แล้วว่าเจ้าชายฟาอิกมีความเร็วสปีดต้นเหลือเฟือ แถมวางบอลได้อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะลูกครอสบอลจากด้านข้าง อีกไม่นานเกินรอ ผมบอกเลยว่าจะได้เห็นฟาอิกลงเล่นแบบเต็มๆเกมแน่นอน และจะเป็นตัวหลักให้กับทีมได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจว่ามองไม่ผิดแน่ ส่วนข่าวต่อมานะครับ ต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ แข้งสาวเวียดนาม แห่รอบกรุงฮานอยหลังคว้าตั๋วบอลโลกประวัติศาสตร์ ภายหลังจากที่แข้งสาวทัพดาวทอง ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ได้ประกาศศักดาคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์วงการลูกหนังหญิงเวียดนามนะครับ หลังเอาชนะไต้หวันแบบฉิวเฉียด สองประตูต่อหนึ่งในรอบเพลย์ออฟ ล่าสุดนักฟุตบอลสาวทีมชาติเวียดนามที่เพิ่งเดินทางกลับไปถึงบ้านเกิด ณ กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามได้มีจัดขบวนรถแห่รอบเมือง และมีแฟนฟุตบอลมารอต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ท่ามกลางบรรยากาศที่มีความสุขกันทั้งประเทศนะครับ สำหรับศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม จะมีขึ้นที่ประเทศออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ในขณะที่แข้งสาวชบาแก้วนะครับ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ยังไม่หมดลุ้น แม้จะพลาดท่าในรอบเพลย์ออฟโซนเอเชีย แต่ก็ยังได้สิทธิ์ไปเล่นรอบเพลย์ออฟอีกหนึ่งรอบ ซึ่งจะต้องแข่งขันกับทีมนานาชาตินะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ ภรรยาฉัตรชัย เผยสามีเจ็บปวด นอนไม่เคยหลับสนิท หลังฟื้นตัวจากการผ่าตัดเข่านะครับ น้องบิมสลาวัน ภรรยาของนายด่านชาวไทย ฉัตรชัยบุตรพรหมออกมาเปิดเผยว่าสามีของตนที่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัว จากอาการบาดเจ็บหนักนั้น เขาไม่เคยได้นอนหลับสนิท และต้องลุกมากินยาแก้ปวดตลอดในทุกๆคืน เรียกได้ว่าต้องให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่จริงๆเลยนะครับ สำหรับฉัตรชัยบุตรพรหมในทวาร ดีกรีทีมชาติไทยที่กำลังทำการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ เจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า หลังได้รับการผ่าตัดและต้องพักรักษาตัวยาวนานมาถึง หกถึงแปด เดือน โดยล่าสุดน้องบิมสลาวันภรรยาของนายด่านชาวไทย ก็ได้ออกมาอัปเดตวิธีการฟื้นตัวของผู้เป็นสามี ซึ่งจากการเปิดเผยของน้องบิมสลาวันที่ทางไทยรัฐสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยวิธีการฟื้นตัวของฉัตรชัย ที่แฟนบอลต้องส่งกำลังใจให้เจ้าตัวหายจากอาการบาดเจ็บกันอย่างไวๆ ซึ่งน้องบิมสลาวันได้เปิดเผยเกี่ยวกับสามีว่า หลังจากเขาผ่าตัดฉัตรชัยบุตรพรหมเขาไม่เคยนอนหลับสนิทสักคืน เพราะในแต่ละคืนเขาต้องตื่นลุกขึ้นมาทานยาแก้ปวดในทุกๆคืน และต้องทำการประคบเย็นที่เข่าจนเมื่อคืนที่ผ่านมาสามีปวดจนทรมานทำให้ไข้ขึ้น ซึ่งน่าสงสารมาก และวันนี้บอยได้มาเจาะเข่า เพราะเข่าบวมจึงต้องระบายเลือดที่ข้างบริเวณที่เข่าออก เจ็บน้ำตาไหล เสียน้ำตาลูกผู้ชายอีกแล้ว ซึ่งหลังจากที่ทำการเจาะเข่า คุณหมอให้งดกายภาพ สาม วัน ก่อนหน้านี้สามีมากายภาพที่โรงพยาบาลเกือบทุกวัน และก่อนที่จะทำเจาะเข่า บอยได้บอกว่าเขาทรมานจนรับไม่ไหวแล้ว และได้แต่ภาวนาหวังว่าจากนี้ไปจะโล่ง และจะไม่ทรมานเหมือนเก่า และหลับได้สนิทขึ้น คุณหมอน่ารักมากคอยให้กำลังใจ และดูแลอาการอย่างใกล้ชิด คอยถามไถ่ถึงอาการตลอด ซึ่งความท้อ ความเหนื่อย ความทรมาน ความเจ็บปวดที่เสียน้ำตาในวันนั้น ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงช่วงนี้แล้ว นั่นคือช่วงที่ต้องฟื้นฟู และเป็นช่วงต้องการกำลังใจที่สุด อยู่สู้กันไปนะป้า ไม่นานก็หายนะ น้องบิม สลาวันกล่าวปิดท้าย สำหรับอาการบาดเจ็บของฉัตรชัยบุตรพรหมเกิดขึ้นหลังจากเจ้าตัวได้รับใช้ทีมชาติไทย ในเกมที่เสมอกับทีมชาติเวียดนามศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพปี สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นจังหวะที่เจ้าตัวออกมาตัดบอลและเป็นที่มาของอาการบาดเจ็บ จนต้องทำการผ่าตัด และต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา หกถึงแปด เดือนด้วยกัน